วันนี้นะคะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณชัยมงคลชัยรบสสสกลนครและคณะออกมาแถลงข่าวค่ะ คัดค้านเรื่องร่างพรบกาสิโนนี่แหละ บอกไม่เห็นด้วยเลยกับการเร่งรีบบรรจุ นะคะเพราะขณะนี้ปัญหาประเทศมีเยอะมาก โดยเฉพาะนโยบายกำแพงภาษีของทรัมป์ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับประเทศเราเนี่ยทุกมิติ ไม่พูดถึงไม่นำพาไม่แก้ไขกลับมาเร่งเร้ากันเรื่องจะกาสิโน ประชาชนก็ออกมาคัดค้านต่อต้านก็ไปว่าเขา จะเห็นได้เลยว่ารัฐบาลชุดนี้ลุกลี้ลุกลนผิดปกติ เราจะเอาเรื่องนี้เข้าสภา คือลุกลี้ลุกลนว่าจะเอาเข้าสภา จะเร่งให้ได้ แม้ว่ามีคนคัดค้านก็ไม่ฟังและอ้างว่ามีเสียงส่วนมากเห็นด้วย เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับผลประโยชน์แน่นอนเราจะต้องหาหลักฐานมาชี้ชัดให้ได้ แต่ด้วยวิญญูชนที่เรารู้ว่างานนี้มันมีผลประโยชน์แอบแฝง แต่มันก็มีผลกระทบกับประเทศชาติมากมายเกินกว่าที่เราจะยอมรับได้ แน่นอนเงินมันเพิ่มขึ้นจากคาสิโนแต่เงินที่เพิ่มมันไม่คุ้มกับความสูญเสีย คนไทยจะถูกกัดกร่อนบ่อนเซาะให้อ่อนแอ เยาวชนประชาชนติดการพนัน มีรัฐมนตรีบางคนอ้างว่าแม้ไม่มีคาสิโนมันมีพนันออนไลน์ มีบ่อน ก็ไปแก้มันดิไม่ใช่ก็ให้มันมี
อ่า
ท้ายที่สุดเราจะรู้เลยว่าเงินที่จะเข้าคาสิโนมาจากคนไทยด้วยกันอยู่ในกลุ่มของคนที่มีความหวังกับการเสี่ยงโชค หลังปิดสมัยประชุมสภา พลังประชารัฐซีกของลุงป้อมทุกคนจะลงพื้นที่ชี้แจงกับประชาชนและยืนยันว่าประเทศไทยนับถือพุทธ คริสต์อิสลาม เรายึดมั่นในศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเราและทุกศาสนาเน้นย้ำว่าการพนันคืออบายมุขมันเป็นมหันตภัยที่เราต้องลุกขึ้นมาสู้ขอให้สสและสวกลับเข้ามาเป็นตัวของตัวเองและยืนข้างประชาชนและขอให้รัฐบาลฟังเสียงประชาชนอย่าดึงดันเกินไปมันจะไม่สามารถนำร่างนี้เข้าสู่สภาได้ในวาระ2และ3หรอกนะ และมันอาจคาสิโนมันอาจจะจบเกมรัฐบาลไปก่อนก็ได้เชื่อว่ากลุ่มที่ชุมนุมคัดค้านจุดติดแน่นอนรัฐบาลต้องฟังเสียงประชาชนขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐก็จะ ให้กำลังใจกับมวลชนที่มาคัดค้านหน้าสภาในวันนี้ด้วยพลังประชารัฐประกาศยืนอยู่กับมวลชนชมัยมรุเชษฐ์
เด่นชัดชัดเจน
ชัดเจน ก็ลูกรักลุงกับปลาสายอยู่อ่ะ <laughs> ลุงต้องช่วยลุงจะไม่ช่วยลูกรักได้ยังไงอ่ะโอ้ลุงก็เรียกกลับมาลูกรักทุกคำบอกลูกรักบอกลูกรัก
อ่า
ขนมอะไร
เอ๊ะเห็นว่าลุงป้อมก็จะมาที่นี่ก็ได้นี่ใช่ไหมจะมาที่แนวหน้าเราเนี่ยเออ
ใช่เมื่อวานนี้คุยกันน่ะคือก็คุ้มค่ากับการที่ต้องไปต่อคิวใหม่อะนะ
เออ
ก็บอกเอางี้ไหมอ่ะเดี๋ยวมุดไปหาเดี๋ยวคนเขาว่าอีกลุงป้อมมาแนวหน้าเลยแล้วกัน
อ่า
ลุงป้อมมาแนวหน้าเถอะโอ้ยตอนนี้มีห้องส่งใหญ่สวยมากเลยนะลุงป้อมมาที่นี่ก็แล้วกันแล้วมาสัมภาษณ์ที่นี่ เดี๋ยวอาจารย์เจิมจะมา แต่อาจารย์เจิมบอกว่าอาจารย์เจิมเดี๋ยวต้องปรับโต๊ะอาจารย์เจิมนั่งอย่างเงี้ยจะแบบไม่ชอบ
อืม
อาจารย์เจิมแบบอยากนั่งแบบเห็นหน้าเห็นตา เดี๋ยวเราจะมีคนมาเต็มเลยต่อจากนี้เพราะว่าคิวกันมาแน่นมากนะคะ